ช่วยช่วยกันสามคน
<laughs>
ไม่ไหลกับคุณเลยอ่ะ หนักมากหนักมาก
โอ้ดูทำหน้าหนักจริงๆเนาะเอ้ยเอ้ย เอ้ย
หนัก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 
เดี๋ยวมันจะกลิดเพลงมันนี่
อ่าสวัสดีครับจากทอมอเตอร์ประโคนชัยนะครับผม อ๋อเปลี่ยนยางอ๋อโดยโดยช่างโจรครับ ช่างโจรเปลี่ยนยางนอกในใช่ไหม อ่าโอเคครับ เออโอ้ตาแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยฟิตติดเทอร์โบ อืม อ่า
โอ้
โอ้พวกนี้งานการไม่ทำมานั่งชุมนุมทำไมเนี่ยฮะ
นี่จะใส่ท่ออะไร
เฮ้ยอยากในโบ
โบนี่
ใช่ใช่ใช่
เขาว่าจะใส่แดงอ่ะอยากได้แดง
เอาโยชิมุระไป
โอ้โยชิใส่ท่ออะไรปัญญา
อยากได้โบธนพล
โอ้โบ อยากได้แดงว่ะ
ให้เองเอาโยชิมุระไปก่อน
เอ้ย เครียดเลยนะนี่ใส่โยชิ
มันแพงเกิน
แล้วป้าเองคิดว่าไงเองจะใส่อะไร
ไอ้ฮะ ในร้านมีท่ออะไรที่มันย่นย่นพอดีพอดีไหม
อะไรวะย่นย่นพอดีพอดี ไม่รู้จักอ่ะ
ท่อย่นอะ
อ๋อท่อย่น
เออ
เออ
มันตีนี่
ก็ พอมีอยู่พอมีอยู่
เออไปเอามาให้หน่อยวะ
อะไร
แล้วเองจะเอายี่ห้อไหน
ยี่ห้อไหนก็ได้
ยี่ห้อไหนก็ได้
เออ
แล้วเองมีตังค์ยัง
มีพอมีอยู่ขายของเก่าขายของเก่าฮะ
ได้มาจากไหน ของเก่าอีกแล้ว
เออ
โอ้
ที่บ้านผลิต น้ำมัน
โอ้ผลิตน้ำมันซะด้วย
ขโมยตังค์หมูเลยไปขายเลย
แล้ว แล้วเองมีงบเท่าไหร่
เป็นล้านอ่ะ
โอ้เป็นล้านเลยเหรอพี่โอ้
เออ
เป็นล้านเลยเหรอ
โอ้ยอุ้ย ไอ้ธนพลเจ็บ
โอ้โหเป็นล้านเลย
ขี้โม้เปล่าเป็นล้านเลยอ่ะ
เนี่ยเป็นล้านเนี่ยล้าน
โอ้ย
พอพอแค่นั้น
โอ้ขี้โม้เปล่าเป็นล้านเลย
เออขี้โม้
นี่ไงล้าน
ป้าป้าป้า
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน อยู่ฟ้าเองเองจะใส่ท่อเลยนี่
ครับ
เออไอ้ฮอพอดีในร้านเรามีมีท่อย่นเหลืออยู่อันหนึ่งอะแต่ไม่รู้ว่า มันจะชอบไหม
อยากได้ดังไหม
อยากได้ผ่าดังหรือผ่าหมกหรือว่า
ดังดัง
ดังดังมันบอกว่าดังดังดั
ดังดังดัง
โอ้โหจะเข้าหมู่บ้านได้หรือเปล่า
งแบบปังปังปัง
เขาได้ครับ
ถอดท่อครับ
สงสัย เฮ้ย
ถอดท่อครับรับจบอันนี้ใส่ไป
อะไร
เนี่ยร้านหนึ่งของผม
เอ
ไหนไหนเอ็งมีเงินเท่าไหร่
อ
นี่ร้าน
ถอดถอดท่อขับเลยรับจบ
เดี๋ยวไม่วิ่ง
เอาเราไปเอาไม้มาดูก่อนดิ
ท่อทรงแซด
ไป ไปดู
มีอยู่มีอยู่สองอันนั่นแหละแต่ว่าเอาไอ้ไอ้ทรงย่นอ่ะ
ต้องขับไปเอา ไกล
เออ
ถ้ามันไกลต้องขับไปเอา
เฮ้ย
ยืมรถก่อน ยืมรถไปเอาถอ
โอเคโอเค
ไปไปด้วยเฮ้ย
เอาเขาไปสองแล้วเราจะอยู่ทำไมเรา
เอ้ยเดี๋ยวสตาร์ทก่อน
เอาไปไหนนี่
ไปเอาท่อครับ
เอาท่อ
ท่ออยู่ไกล
โอ้อยู่ไหนวะท่อ
อยู่ในวัด
ไปเอาก่อน
ดูมันทำ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ย
ลงลง
พูดยับเลยอ่ะ
กินเปล่า ไม่เป็นไรสิพายามองเดี๋ยวก็หาย ยามองรับจบ
พูดดูดิแม่งไหลกับมุนเลยอ่ะ
เออหนักมากหนักมาก
โอ้ดูทำหน้าหนักจริงๆเนาะเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวมึงจะเก่งมันนี่มึงยี่อะไรอ่ะ
ฮะ
อ่าสำนักไหนเนาะไปดูหน่อยเราสั่งมานานแล้วแหละ
กระดูกหักแล้วอ่ะยก
เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ขายท่อดังมานานนะครับก็เลย เหลืออยู่ประมาณ ท่อย่นเหลืออยู่สอง
โอ้ไม่ใช่ประเด็น
ส่วนทรงเดิมก็เหลืออยู่เยอะเหมือนกันนะครับ
โอเคพี่
แต่สำหรับ พาหมกนั้น ขายดีนะครับช่วงนี้ ตั้งแต่กระแส
แต่แต่ยูฟ่า
ปราบปรามมาก็พาหมกจะขายดีกว่านะครับ
ไปมันปากปาก
ยูฟ่าถ้าชอบบอกนะ
ครับ
ถ้าไม่ชอบก็มีอีกตัวหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นอะไร
อาคาปูวิ
ถ้าคันนี้อันนี้ไม่ชอบโอเค
เออฟิวพูดถูก
เฮ้ยนี่นี่
เฮ้ย
โอ้
นี่อู้อู้
ชอบไหม
นี่เสียง
ไอ้ฟ้า
ชอบไหม
ดังด้วย
ชอบไหม
ชอบไหม
ชอบมากครับ
ดูดูฟังเสียง
โอ้โห
โอ้โอ้
เอ้ยฟังเสียงใหม่สิ
คนลั่นอ่ะ
โอ้โห
น่าจะผ่าแพร่นะนี่
เออเพล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้
โอ้คอ
ไอ้แม่งกล่องสวยว่ะ
คอยี่ห้าหรือเปล่านั่นน่ะ
โอ้โอ้นี่นี่โชว์ดิโชว์ดิ
คอไก่ คอไก่
ดูแต่คอแล้วก็
คององอเนี่ยสองพันยี่สิบเอ็ดแน่นอนคอแบบงงงอย่างเงี้ย
ไม่พอใจหรอก เห็นเห็นแต่คอมาแล้วฝ้าก็คิดหนักแล้วครับป้า
อ่ะเอาฝ้าปลาย
คอไก่โอ้ไป
ปลาย
เห็นเห็นคอมาแล้วดูไปเหมือนก็ไม่สวยเนาะ
มันมันหมดแล้วฝ้ามันมีแต่คออ่ะนี่
เอาเฮ้ย
อีกดู เนี่ย
เสียใจ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เพื่ออะไรชนะผม
เออเชื่ออะไร
โอ้อะไรวะพาย่น
โอ้ อะไรวะ
อ่ะแกะดูสิถ้า ฝ้าดูดูท่าทางมันยังไงวะถ้าชอบก็บอกนะ
ชอบไหมใส่งี้แหละใส่
ครับครับ
ถ้าไม่
งี้
นี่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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาออกขับไปก็
ชอบก็บอกตามความเป็นจริงนะฟ้าเด้อ
เออเนี่ยขับอย่างเงี้ยแล้วมันก็ละลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออมันท่อสีใหม่
จะดัง เฮ้ยเราต้องขโมยสติ๊กเกอร์
โอ้โห
เดี๋ยววะ
เฮ้ยอะไรวะ A N
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
R A N
เฮ้ย
อ่านว่าอะไรวะ R A N อ่านดูสิ
ไหนอ่านดิ
ร้าน
ลุงราน
ร้าน
โอ้ยเอ้ยยูฟ่าใช้ในสนามแข่งอันนี้ที่สั่งมาหลายอันแต่มันเหลือไง
ในในสนามด้วย
เอาไหม
เอาครับ
ฮะอ่ะ
เอาครับ
ตกลงตกลงชอบไหมครับตัวนี้
ชอบครับ
นี่ ชอบลุงรานนี่
อ่ะแกะแกะเองให้แกะพลาสติกตรง
ชอบลาน
อ่าแกะตัวเองบ้างแกะตัวเองบ้างถ้าชอบจริงเอาจริงเนอะอย่าไม่ใช่
นี้เอาเอง
พอ
บังคับเนอะ
เราเอาอันนี้ก็พอแล้ว
เอาจริง
ฟ้าไม่ได้บังคับนะ
ครับเอาจริงครับ
ชอบจริงไหม
ชอบชอบ
เอองั้นโอเค
เสียงอันนั้นดังเท่านี้ไหม
โอ้ยลุงราน
ลองใส่แน่นอน
เอาเองนะสติกเกอร์นี่ขอ
เฮ้ย ต่อไปไอ้ชานสปีดก็ตกไปอยู่ของช่างใหญ่แล้ว
โอ้โอ้
ตามไม่ทันนะเพื่อน ตามพี่เอง
พี่ไม่ตามใครหรอกเพราะพี่อยู่ข้างหน้า
อืม ไอคลิปวันนั้น
อะไรนะเอ็งเอ็งว่าอะไรนะเมื่อกี้ ว่าอะไรนะอะไรตาม
ตามให้ทันนะเพื่อน
เออ
ตามให้ทันนะเพื่อน
แล้วว่าไงนะ
ไม่เป็นไรพี่อยู่ข้างหน้า เฮ้ยดูดูดูปลายดู
ฟิวอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไอฟิวไม่ไปโดนกักตัว นี่ดูดูดูปลายนะ โอ้
โอ้
กองเดชหรือเปล่านะ
เออกองลีด
เอ้ยบุญหอตามฟ้าไม่ทันแล้วฟ้าไปไกลแล้ว ไอ้ฟิลเหมือนกันช่วงนี้ชะงักไปนานเกินหรือเปล่าแบ็คลิสหายยังครับ
อืมหาแต่ยังยังขี้เกียจมาทำ
จะ มันจะเย็นก่อนมันเยอะแล้วเองอะ
ไอ้ห่า
สักครู่ก่อนค่อยเอาสองพันยี่สิบสองมาแต่งเลยเนาะ
อืม อ่ะ
อ่ะไปเอารถมาเถอะฟ้า
ไปเอารถเองนะ นี่เดี๋ยวถอดคอให้ดู ถอดคอ ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้
มันไม่ดังเลย
เออไม่เห็นดังเลย
ขายทิ้งไม่ดัง
นี่นี่นี่ฝั่งนี้ด้วย โอ้โอ้ดังมากดังมาก
อ่ะเอ็งทำถนนดังไหม
ไหนดังนั้นนะเอาดิ โอ้ใส่แค่คอพอไม่ต้องใส่ปลายหรอกไม่ดัง โอ้ มาอำลาพ่อสุดที่รัก ของเองเนี่ยนี่
ลาก่อน
เอาแปะเลยอ่ะสติ๊กเกอร์แปะเลย
เออ ลาก่อนชานสปีด
ท่อนี้นะครับ ฮะอะไรนะฟ้า
ชานสปีด ใช่ไหมวะ
เออชาสปีด
เออ
ไอ้นี่จะอ่านไม่ออกอีกคนแล้วนี่
ท่อชันสปีดมกนะครับความดังไม่เกินเก้าสิบห้า
เดซิเบล
ยูฟ่าก็บอกลาไปแล้วนะครับ
เดซิเบล
ไม่เกินเก้าสิบห้าอะไรนะ เออโดนบอกโดนบอกลาซะแล้ว อ่าครับบุญหอกก็
เออโอ้ ดูทำโอ้ทำตัวเหมือนไอ้ดุกดิกเลยอ่ะ
อยากดู อยากดู
กลับประเทศเองกินปะ เลสันโต๊ดของเองอ่ะกลับไป
อืมเลซันโต
แน่เอ้ยอะไรนี่ ไป
เปิดไฟ
เอ้ย
จะดูด้วย
วู้
ไม่เห็นหรอ
ด้วยปัญญานั่งเหงานั่นน่ะมันไม่มีเพื่อนไปไปคุยกับมันไป
อยากตา
โอ้ไปไปไป
ไปนอนนอน
ไปเฮ้ย
ไปไหน
กลับบ้านไปไปไปจะเปลี่ยนให้ แน่โอ้เครียดแล้วเนี่ย
อยากดู
นอนแล้ว ไม่ทำแล้ว
เฮ้ยทำทำเร็ว
เอาไปกินออกมาถ้าอยากทำเอาไปกินออกมา
ๆไปแล้ว
เอาเนี่ย
ทำเลย
เออ
ต่อไปแล้ว
ให้ดูดูนิดหนึ่งก็ไม่ได้นะฟ้าเนาะ
ทำตัวเหมือนปัญญา
ครับ
ใครก็ต้องอยากเห็นรถตัวเองเนาะว่า
เออ
โอ
เป็นยังไง้ ทุกหน่วย โอ้โหติดตั้งสำเร็จนะครับ ท่อราน ปัญหาคือใช้ที่สนามแล้วไอยูฟ่ามาขับบนลาดยางบนถนนคอนกรีตเราเนี่ย
เมื่อเมื่อกี้เกือบใส่ไม่ได้เนาะเราต้องพลิกอย่างนี้ก่อนแล้วก็ใส่
โอ้โหพริกไข่อ่ะ
เอออ่ะไหนสตาร์ทโชว์ดิมาสตาร์ทโชว์
สวยงาม โอ้ยฟ้าทำไมมันยิ้มไม่หุบดีใจอะไรปะนั้นเออฟ้า
ผมใส่แมสอยู่ครับ
ดีใจไหม
ดีใจครับ
อ่าฟังเสียง โอ้
เอารถขึ้นเอารถขึ้นเอารถขึ้น
อ่ายกตั้งตั้งตั้ง
อ่ะดูดิ
โอ้โห อ่ะขับจริงดูสิยูฟ่าลองลองอุด
ช่างใหญ่เลยครับ
ไอ้ฮอลองอุดดูคอคอรั่วไหม
ปรับเบรกก่อนนี้เดี๋ยวเบรกไม่อยู่
ใส่เบรกด้วย
อุดดูเด้อ
อ่ะเดี๋ยวดูอ่ะหนึ่งสองสาม
อ๋อ ไม่รั่วเลยโอเค ทดสอบไป
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เบรกก่อน
ฟ้าเอาเอาออกด้วยให้ถอยง่ายหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย ขอให้มันตัดด้วยเหาะ ลากยาวๆไป เย้ ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว
ไอ้ฟ้าหันมานี่สิโอ้ยิ้มจังเลยเนาะเองอะ
ครับ ครับ
รับรองไม่เกินสองวันนะครับไปอยู่ในกรง
โอ้
ท่อนะครับไม่ใช่รถ
เออ โอ้รถยูฟ่านี่ไม่ธรรมดาเนี่ยตอนนี้ แต่ไปไหนก็ระวังหน่อยเด้อเสียงมันดังเนอะฟ้าเนอะ
ครับ
ต้องใส่ท่อโอ่งอะ
เออแต่เดินเบามันไม่ดังไงแอบตำรวจเนี่ย
ขอลองหน่อย
เสียงเหมือนเครื่องสูบน้ำอ่ะ
ขอลองหน่อย ขอลอง
เอาว่ารถเองดิ
เออเจ้าของรถน่ะโอ้
น้ำมันจะหมด
เฮ้ยเจอ
เดี๋ยวพาไปเติมไม่ต้องกลัว
โอ้
เพอเจอเพอเจอ
แบบไปแน่ๆเลยอะ
น้ำมันหมดแล้วมั้งน่ะ
ตัดด้วยตัดด้วย
เดี๋ยวถามก่อนพอใจไหมท่อนี้
เข้าใจครับ
อ่าแล้วแต่เด้อถ้าพอใจแล้วก็
อยากอยู่ในกรงไหมครับ
อ่ะโอเค
แข่งเป้า
<laughs> อะไรนะฟิว
แข่งเป้าแข่งเป้า
<laughs> เอ็งท้าเลยนะ
พี่เขาสองยังเซงเลยเนาะ สภาพพี่กูอยู่หลังโคตรไกล
อ่ะ สำหรับคลิป ท่อของยูฟ่านะครับก็
ใช่
อ่ะสำหรับคลิปใส่ท่อ ยูฟ่าได้ท่อใหม่คันนี้ก็จบแล้วนะครับอ่ะคลิปนี้ก็
สวัสดีครับ
อืมครับผม
สวัสดีนะครับ
อ่ะ ครับยูฟ่าเจ้าของรถ